หลังจากที่เราเนี่ยไปเล่นในโหมดอื่นๆมาเยอะแล้วนะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาผจญภัยในโหมดใหม่กันบ้างนะครับ เนื่องจากโหมดใหม่เนี่ยผมก็ทำการไต่ rank นะ ตอนนี้นะครับผมเนี่ยก็ขึ้นมาเป็นแพลตินัมหนึ่ง หนึ่งดาวแล้วนะครับ มันมีหลาย rank มากนะผู้ชมนะ เรามาดูตาราง rank ก่อนนะครับว่ามันมี rank อะไรกันบ้าง มันก็จะมีแพลตินัมหนึ่งนะครับถึงแพลตินัมห้านะ แล้วก็ rank ต่อไปเนี่ยเป็น rank diamond หนึ่งนะครับถึง diamond ห้าแล้วก็จะมี rank อีก rank หนึ่งนะครับ แล้วก็ rank สูงสุดเนี่ยเป็นรูปสีแดงๆนะผู้ชมนะ มันก็จะรับของรางวัลที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับ แล้วพอเราไต่อันดับไปมากๆเนี่ย มันก็จะมีการแข่งขันด้วยนะ ซึ่งเราก็สามารถดูได้ด้วยนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะไปลองเล่นกันดู ก็ค้นหาก่อนแล้วกันนะครับ มาเจอเป็นรูปโปรไฟล์ของเจทัศนะครับ พลังรวม เก้าสิบหก ล้าน ทีมแรกผมแพ้นะเนี่ย แต่ว่าทีมสองทีมสามพลังผมชนะ แต่ว่าทีมแรกเราน่าลุ้นอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ฝั่งเขาไม่มีตัวตัดเลือด ออกมีจักรพรรดิเด็กนี่หว่า เดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกันผู้ชมเผื่อว่าด้วงเราเนี่ยมันจะไหวนะครับ ฝั่งเขามีตัวละครอย่างกาโร่กับโกเคสึเนาะที่เป็นตัวละครหลักๆน่ากลัวน่ากลัวนะครับ ฝั่งผมเนี่ยเป็นโกเคสึร่างหนึ่งนะ ฝั่งเขาเป็นโกเคสึร่างสองนะครับ ต้องให้โซนิกโจมตีปกตินะ เนื่องจากคิงฝั่งเขาเนี่ยจะได้ตัดลูกไฟต่อนะครับ จะพอให้อะตอมิก ulti ป่ะวะเนี่ย โอ้โหไม่พอฮะ ให้ดวง ulti แล้วกัน ให้ดวงเป็นตัวหลักเนาะ ให้ดวง ulti น่าจะได้อยู่นะครับโอเค โดนโจมตีมาก่อนครับ จากนั้นเกเร็วกันชุบครับ มันก็ buff สีแดงขึ้นมาก่อน ไม่ใช่อุปกรณ์เฉพาะเนาะ ก็ buff ให้กับจักรพรรดิเด็กกับคิงนะครับ คิงฝั่งเขาก็จะมี damage แล้ว โอ้โห ราชาน่านฟ้าครับ เจอเจ้ากาโลกาวไปก่อนนะ จากนั้นครับ จักรพรรดิเด็กชิบะบอมลงมาครับ ที่ ยี่สิบห้า ล้าน damage นะครับ โดนปิดเกตหลอดเลือดอีกแฮะ โอ้ฝั่งเราครับ เข้าไม่ได้ท้อพิเศษไปถึง ห้า ตัวผู้ชม ดวงสะท้อนกลับไป สามสิบเอ็ด ล้านนะครับ ไปก่อนละกันอาชูราโหมดครับระบำข้างของด้วงครับ ทุบกาโร่เข้าไปที่แปดล้านเก้าไง อะตอมิกไม่มีลูกไฟเล่นเลยฮะ ปาดกาโร่ไปก่อนแล้วกันนะ เนื่องจากเป็นตัวละครที่สามารถฆ่าด้วงเราเนี่ย ชุดเดียวหายได้นะ ไปครับ เกเรกันชุบ buff สีแดงขึ้นมา buff ลงมาก่อนครับ ที่สี่ล้านเจ็ดนะ ผมอยากให้อะตอมิกของผมเนี่ยสามารถปิดเกตทางด้านของตัวละครอย่างโกคิสึก่อนนะ ไม่งั้นนี่น่าจะยากเลยแหละนะครับ ถ้าปิดโกคิสึไม่ได้ ต้องลุ้นกับสะท้อนของด้วงว่ามันจะไหวไหม แล้วโบลอสได้ไถ่ตัวล่างด้วยไง โอ้โห ยิง ulti มาก่อนเลยครับ สามสิบสอง ล้าน damage นะครับ ราชาน่านฟ้าถึงกับตายเลยนะ ผมเป็นคอของเจ้าเกียร์โลขั้นสองแล้วนะครับ แต่ว่ากาโร่เนี่ยมันปลดทิ้งไง ก็เลยตายง่ายเลยนะครับ ราชาน่านฟ้าเรา มาครับ ฝ่าเท้าของบาคุซันนะครับ ไม่ใช่ผู้ชม โกเคสึนะครับ สามสิบเอ็ด ล้าน damage นะครับ จากโกเคสึ แล้วมันยังมีกาสามขาอยู่ด้วยนะ ก็เลยถึกหน่อยนะครับ ไปฮะด้วงเราครับ ทุบหนึ่งครั้งครับที่เก้าล้านหนึ่งนะ ฝั่งเขาอีกาสามขากับลูกน้องของโบรอสยังไม่ตายนะผู้ชม รับ damage รัวๆ กาโลตามมาเกาอีกแล้วฮะ หมาชิบะก็ย้ำเข้ามาครับ นี่สะท้อนกลับไป โอเคได้เรื่องอยู่ครับ แล้วก็ระเบิดไปอีกหนึ่งครั้ง มา ulti ของโซนิกครับ ปาดไปใส่จักรพรรดิเด็กเอาแล้วผมลืมปิด auto อะตอมิกได้ปาดไหมเนี่ยหรือว่าอะตอมิกจะตายก่อนไหมคิงเอ็งจินมาครับสิบล้าน damage โจมตีมากาโลเกาใส่เจ้าเกเรวชุบสิบสี่ล้าน damage เอาเลยครับปัญหาเกิดเลยฮะ ฟังผมเจอเจ้ากาโร่ไม่ไหวจริงๆวะท่านผู้ชม เป็นตัวละครที่ทีมผมสู้ไม่ได้เลยนะครับเจอกับกาโร่เนี่ย แรงมากเลยอะตอมิกจะตายลูก จะตายก่อนหรือเปล่าวะ
僕塾あるから帰っていいかな。
จักรพรรดิเด็ก ulti มาถ้ากาโร่ตามเกานี่ตายเลยนะเนี่ยท่านผู้ชม กาโร่ตามเกาตายเลยนะ ยาโอ้โห กาโร่แม่ง มันเด้งอะไรตอนนี้วะเนี่ย โอ้จะให้ผ่าน turn นี้ไปก่อนก็ไม่ได้นะครับจะให้ผ่านตัวนี้ไปก่อนก็ไม่ได้ไง โอ้โหกาโร่เกาจบเลยท่านผู้ชม ไม่ได้เลยครับยากและทีนี้ โบลอสไถมาแต่ว่าเรายังอยู่ในโล่ของเกริกุชุบไง โอ้โหหนักเลยฮะ เจอกาโร่ทีไรเป็นแบบนี้ทุกครั้งเลยท่านผู้ชมมันเกาแรงมากเลยเกาไม่ท้อหายเกาไม่ท้อหายนะครับ stack ที่อะตอมิกเก็บมาเนี่ย นะครับต่อให้อะตอมิกเนี่ยมีการเก็บ stack นะครับสิบสอง สิบสามเนี่ยเจอกาโร่เกาทีเดียวคือหายนะครับเฮ้ยสะท้อนได้อยู่นะท่านผู้ชมนะ บึ๊บไปยังยังยัง ระบำข้างก่อนฮะ ไปด้วงตบมันลุก เก้าล้านสี่อะสะท้อนกลับไปยี่สิบสามล้าน damage นะครับฝั่งเขาก็เข้าสู่ไม่ท้อพิเศษเหมือนกันนะครับกาโร่รัวหมัดมาหนึ่งครั้งครับแต่ว่าเราเนี่ยยังอยู่ในไม่ท้ออยู่ไงถ้าเป็นการไล่ล่าของมันเนี่ยเราออกนะครับแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยเป็นการโจมตีปกติไง มันเป็นตัวละครที่แก้ดีนะโอ้โหดูเกาครับสิบเอ็ดล้าน damage ออกมาจากไม่ท้อเลยฮะ นี่ดีนะยังไม่เข้าไม่ท้ออีกครั้งหนึ่งอ่ะอุ้ยสะท้อนกลับฝั่งเขาจักรพรรดิเด็กกับเกเรคนชุบก็หายเหมือนกันว่ะ มา ขอเป็นอาชูราข้างอีกหนึ่งครั้งฮะ ออกไปโบรอส เอ้ยได้อยู่นะผู้ชมนะ สองล้าน สะท้อนกับไซกาโร่ดิเอ้ยไม่ได้สะท้อนวะ อย่าตาย ไถมาผมเหลือกี่ครั้งเนี่ยหรือว่าตายแล้วเอายังไม่ตาย อย่านะกาโร่อย่า โอ้โหสิบสามล้าน โอ้โหยังไม่ตายอุ้ยตายจานนึงก็ตายผู้ชม มันแรงอ่ะ โอ้แล้วมันยังมีลูกไฟในการเล่นไงกาโร่ ulti ใส่ผมผมก็ตายแล้วเนี่ยหรือว่าตายตั้งแต่โกคิสึแล้ววะ โอ้โหเรียบร้อยผู้ชม โอ้กาโร่ตัวเดียวเลยครับปัญหาเกิดเลยกับไอ้กาโร่เนี่ยเป็นตัวละครที่ดีนะท่านผู้ชมควรสุ่มนะครับคือมันเก่งใน meta ของเกียร์โลร่างสองนี้ยิ่งเก่งเข้าไปใหญ่ นะครับเป็นตัวละครที่ดีมากเลย อันนี้เจอกับใครวะเนี่ย ฝั่งผมผมเอาเกียร์โลร่างสองมานะถ้าเมื่อกี้เอาเกียร์โลไปเล่นน่าจะชนะอยู่นะท่านผู้ชมนะ คือปิดแม่งให้หมดเลยนะครับ <laughs> แต่ว่าถ้าปิดหมดทีมสองเราก็จะไม่มีตัวโหดไง เพราะว่าทีมนี้เนี่ยไม่มีตัวแบกเลยนะครับนอกจากเกียร์โลของเรา วัคซีนแมนตายมันไหมเนี่ยโอเคหายไปตัวนึงครับ จี โฟ ไปซอมบี้แมนโลกสบันแค้นใส่มันไป ยิงแล้วก็ปัก ตายไหมไม่ตาย จิ้มไปเชิงเทียนระเบิดสักเล่มสิลูก มา ยุงแดงครับไปใส่เราก่อนบับ ไม่ตาย เออโลกปูบอมนี่ว่ะอ๋อฝั่งเขาโลกเกียร์โลนะครับก็ว่าทำไมฝั่งเขามันง่ายอย่างวะอ้าวแล้วอย่างนี้เนี่ยตัวต่อไปของเขามันเป็นโล่อะไรวะเนี่ยปู่มั้ง ลืมมองเกียร์เออลืมมองคอของเขาเลยฮะ ไม่เป็นไรครับได้อยู่ เทียนจิ้มไม้ครับสามล้านสามฝั่งเขาเหลือสี่ตัวเท่านั้น มาฟูบุกิ ใส่โคนลงมาครับ ได้อยู่เชิงเทียนจิ้มเรียบร้อยครับเจ๊ ตายไป ไปเลยเกียร์โลปิดลูก หมด ปับปิดสองตัวนี่หว่าฝั่งผมอะ โอเคโดนหมาเฝ้าบ้านหน่อยก็ยังแจ๋วอยู่นะครับเชิงเทียนระเบิดอีกเนี่ยฝั่งเขาก็จะโดนปิดกั้นแบบถาวรแล้วไปเลยครับเรียบร้อยครับไม่มีทางชนะฝั่งเราได้แล้วนะครับเนื่องจากฝั่งเราเนี่ยจะปิดสองแบบนี้ไปตลอดนะครับฝั่งเขาจะไม่มีทางที่จะสวนเราได้แน่นอน นะครับนี่คือความน่ากลัวของเกียร์โรนเองนะครับผมข้ามเลยแล้วกันเกียร์ฝั่งเขาก็แพ้นะฮะ แต่ว่า turn ต่อไปนี่สิ โอ้โหพิกก๊อต คอปุ่มบอม อืม โดนคืนแล้วผู้ชมก็เหมือนเมื่อกี้ฮะที่เราได้เขามา เขาคอปุ่มบอมไว้ล่างว่ะแล้วมีพิกก๊อต ssr ด้วยเนี่ย ssr บวกนี่ว่ะตัวเนี้ยใช่ตัวนี้ ssr บวกนะครับ ใช่ป่าวะเออน่าจะใช่นะ ขอเข้ามาอีกหนึ่งครั้งฮะ มาครับ ulti ของเจ้าเกลวินครับขึ้นเหยียบลงมาครับ โอ้โหโดนเจทัศกับนกฟีนิกซ์ของเราด้วยและฝั่งเราไม่มีตัวละครตัวใดจะปิดเขาได้เลยเนี่ย ความหวังของเรานะครับทีมหนึ่งกับทีมสองนี่มันเลือนลางเหลือเกิน <laughs> เคาะไปอีกหนึ่งครั้งครับ ไปเจ๊ ไอ้กาโร่อะโหไม่ค่อยได้เห็นท่านี้เท่าไหร่ฮะ บับเรียบร้อยครับไม่เข้าสักนิด ขอปวม ปิ๊บปิ้วไป เนี่ยเจทัศตีปกติก็พอ บากุซันไปสับลูก ปึ๊บ ห้าล้านเออโหมันไม่ตายแล้วโดน damage อยู่นะครับเอาละพี่ก๊อตพุ่งชนฟาดไปฟาดมาเกินเกณฑ์บับ <laughs> เรียบร้อยครับ โดนพี่ก๊อตตื่นเข้าไปแล้ว นกฟินิกซ์ก็โดนทางด้านของพิษของพี่ก๊อตอีก เผาไปเรื่อยๆนะครับ เกนจิไลนิ่งก็จิ้มมา โอ้โหยากเลยผู้ชมตานี้ยากจัดเลยว่ะแพ้เยอะแหละนะครับ <laughs> ไม่ไหวเลยอะไม่มีอะไรจะไปสู้เขาได้เลยนะครับโซนิกเขาเก็บอยู่แล้วโอเคโซนิกเก็บเรียบร้อยครับเท่ากับว่าฝั่งผมเนี่ยแพ้แน่นอนอยู่แล้วเนี่ย ไม่มีอะไรจะไปสู้ฝั่งเขาได้เลย เพราะว่าเกลวินเตะก็โดน stun อยู่ดีนะ โอ้โห โอ้โห หมดสภาพ <laughs> เดี๋ยวผมข้ามเลยแล้วกันนะครับเราจะได้เห็นนะว่าเวลาที่ชนะแล้วเนี่ยมันจะคิดอย่างไรนะครับเราแพ้สองชนะหนึ่งนะเราจะมาดูนะครับว่ามันจะเป็นการเก็บแต้มอย่างไรมันก็จะเป็นการเก็บแต้มขึ้นมานะเราก็จะบวกด้วยนะครับนะคอยดูนะเห็นไหมเราก็จะบวกขึ้นมาสองเองนะครับโอเคไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยก็สวัสดีทุกคนนะฮะ